JanYourDiary JanYourDiary Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือ 9:30 แล้ว เป็นเวลาที่ต้องเรียนหนังสือแล้วนะคะ ตารางเรียนเขาบอกว่าเริ่ม 9:30 แต่ว่าเราจะต้องมาทำการเปิดหน้าต่างกันก่อนค่ะทุกคน ถามว่าทำไมต้องถ่ายตอนเปิดหน้าต่าง เพราะว่าเราเคยอ่านมานะคะ เขาบอกว่าตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นอะ ถ้าเกิดเรารับแสงแดดตอนนั้นน่ะ มันจะมีสารที่เรียกว่าเซโรโทนินหลั่งจากร่างกายทำให้เรามีความสุขตลอดวันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเลยพระอาทิตย์ขึ้นมานานมากแล้ว ไม่รู้มันจะยังช่วยในการหลั่งเซโรโทนินอยู่หรือเปล่า แต่ว่าก็เปิดหน้าต่างค่ะ คาบนี้นะคะจะเรียนถึงประมาณเที่ยง20นะคะทุกคน ใช่ ก็คือเรียนแบบคาบหนึ่ง3ชั่วโมงอะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติมากๆเลย เพราะว่าวันหนึ่งเราเรียนแค่2คาบนะ เพราะว่าคาบหนึ่งอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะยาวนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วบางทีอาจารย์สอนไม่ถึงด้วย <laughs> ก็คือปล่อยก่อนแบบบางที 11โมง 11โมงครึ่งก็คือได้พักแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะไปกินข้าวกันตอนที่อาจารย์ปล่อยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์ปล่อยเราก็จะได้ไปกินข้าว <laughs> Let's go ไปเรียนกันค่ะ เรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ยน้ำตาจะไหล คือวันนี้เรียนนานมาก เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราเรียนวิชานี้ไป3ชั่วโมงเต็มๆเลยทุกคน สมองไหลออกมาเป็นโจ๊กเลยตอนเนี้ย ใช่ ปกติไม่ได้เรียนนานขนาดนี้นะ ปกติแบบสัก 11โมง 11โมงครึ่ง หรือว่าสักเที่ยงอาจารย์ก็ปล่อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่แบบ เนื้อหาวันนี้มันอัดด้วยแหละ มาอัดวันที่ถ่ายคลิปพอดีเลย ทุกคนได้รู้สึกว่าเป็นแพทย์เรียนหนักนะคะ 3ชั่วโมง ชิวๆค่ะ <laughs> วิชานี้เป็นวิชาพวกแบบเทคโนโลยีนะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้สื่อ การใช้ เขาเรียกว่าข้อมูล การใช้เว็บไซต์ การหาข้อมูลที่ถูกต้องอะไรเงี้ย เพราะงั้นมันก็จะเป็นแบบทฤษฎีเยอะหน่อย ปฏิบัติไม่ค่อยมี ก็คือนั่งฟังอาจารย์พูดอย่างเดียวทั้งคาบเลยนะคะ 3ชั่วโมง อาจารย์เก่งมาก พูดรัว 3ชั่วโมงเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างไปอาบน้ำ แล้วก็ไปกินข้าวเช้ากันค่ะ ข้าวเช้าที่เป็นข้าวเที่ยงไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ ทุกวันนี้คือกินข้าววันละ2มื้อ เพราะว่าไม่มีเวลาเลย ตื่นเช้ามาก็คือเรียนแล้วนะคะ ไม่สามารถหาเรื่องกินข้าวได้ ใช่ กินข้าววันละ2มื้อค่ะ เดี๋ยวลงไปอาบน้ำกินข้าวกัน แล้วเดี๋ยวขึ้นมาเรียนคาบต่อไปนะคะ ก็คือเป็นคาบสุดท้ายแล้ว เรียนวันละ2คาบ คาบต่อไปเริ่มเรียนตอนบ่าย2โมงนั่นเองค่ะ ยังมีเวลาเล่นอีกนิดหน่อย ก็ไปเลย ลงข้างล่างกันดีกว่า ตะกี้กินข้าวเสร็จขึ้นมาลืมอัดวิดีโอนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยตอนนี้คือเรียนเสร็จแล้วเนาะ ตะกี้ก็คือขึ้นมาเรียนต่อตอนบ่ายสองค่ะ เรียนจนถึงตอนเนี้ย4:30 จริงๆแล้วตามตารางเรียนเนี่ยก็คือต้องเรียนจนถึง5:30เนาะ แต่ว่าอาจารย์ปล่อยเร็วนั่นเองค่ะ เราก็เลยได้เลิกเรียนตอน4:30 หลังจากนี้เนี่ยจริงๆก็คือ ว่างและไม่มีภารกิจไม่มีกิจธุระอะไรทำแล้ว ก็คือสามารถไปนอนดูหนังเล่นเกมฟังเพลงอ่านการ์ตูนได้เลยนะคะ ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดจะอ่านหนังสือหรือว่าทำการบ้านทำอะไรเนี่ย เราจะเลือกทำเป็นตอนกลางคืนมากกว่าเนาะ ตอนแบบก่อนจะนอนเงี้ย ก็คือนั่งทบทวนนั่งทำการบ้านถ้าเกิดอยากทำนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากทำก็คือเป็นเวลาที่แบบชิลมาก ปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็นอนเอนกายทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำ <laughs> ชีวิตปีหนึ่งก็จะชิลๆแบบนี้นะคะทุกคน หรือว่าตอนนี้อาจจะแบบยังไม่ใช่ช่วงพีคยังไม่ใช่ช่วงสอบอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ต้องทำอะไรเยอะ ยังไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะ แต่คิดว่าปีต่อๆไปในอนาคตก็อาจจะชีวิตวุ่นวายกว่านี้เยอะค่ะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันบ่อยๆเนาะ ส่วนเรื่องตารางเรียนหรือว่าวิชาที่ได้เรียนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย